ไปเที่ยวถึงนั่น
มันเที่ยงแล้วเนาะ ตื่นขึ้นพาจะตา พาไปบิ๊กซีบ่ตา เออ ปิด ปิด ตา ปิด ปิด ปิดซะเร็ว คนเนี่ย ถ้าบ่ปิดโทรทัศน์บ่นอน โอเค มา มา เอาลูก เอามา มา ไม่มี ไม่มีแล้ว เห็นไหมนั่น ไปแล้วนั่น ไป มา มานอน มานอนเนาะ คนเนี้ยฉลาดคัก ไม่เอา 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 ดูตาน้อย ตาน้อยมา ตาน้อย ตาน้อยสิมาเอาคนนี่บ่นี่ ตาน้อยเอ้ย นี่นอน
ตาน้อยอยู่หน้าบ้าน
ตาน้อยยืนอยู่ไส
หน้าบ้านมา
ไว้
มอไซค์มาแล้ว
ตาน้อยอยู่หน้าบ้าน โอ้ย หลายนอนเนี่ย มันนี่ไง ผ่านบ้านเนาะ โอ้ย หลายสิผ่านบ้านตัวนี้แม่ โอ้ย หลายนอนผ่านบ้านนำยายเด้ น้าอาร์ตเอ้ย น้าอาร์ต มาหาอีหล่าเนี่ย น้าอาร์ตเอ้ย อีหล่าอยากนอนแล้วเด้ อีหล่าอยากนอนแล้วน้าอาร์ต อาร์ตเอ้ย บ้านในไทยอยากค้นมนต์ปวดไทยถึงไงมันก็ อุ้ย <laughs> ในไทย โอ้ย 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 ไปกัด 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 ไหน ไปไหน ไปไหน ไปไม่ได้หรอก มีแต่ยักษ์ข้างนอก ยักษ์ข้างนอก เห็นไหมนั่น นั่น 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 ดู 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 เฮ้ย เฮ้ย ดูนะ ดูนะ อย่าเว้ายากเด้อ เว้ายากบ่ได้เด้ เว้ายากมันสิมาเด้ เพิ่นสิมาหา อีหลี ไม่เอา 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 เก็บไว้ ไม่เอา ไม่เล่น ไม่เล่น ไป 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 อุ้ย ไผว่าอีหล่า หืม มีแต่ยักษ์มา อุ๊ย ตาน้อย ตาน้อย เอาโป๊ะ โป๊ะ ตาน้อยเอ้ย ตาน้อยเอ้ย อ่ะ ไว้ จะกัดเด้อ จะกัดเด้อ มันสิแบบ มันสิล้มออก ตาน้อยเอ้ย ตาน้อย มาหาอีหล่าเด้อ อีหล่าสินอนเด้อ อย่ามาเด้อ อย่ามาเด้อ มาเด้อ ย่าน ย่าน ว้าย คนอยากนอนอยู่นี่ดิ คนอยากนอนเป็นจังซี่ติ ว้าย
เบา
เบา หาย หาย คิดถึงแม่ไหม บอกก่อน คิดถึงแม่ไหม
คิดถึง
คิดถึง คิดถึงพ่อไหม คิดถึงน้าอาร์ตไหม
เบาเบาเบา
ฟ่วง หาย
อุ๊ย
ฟ่วง จะหลับแล้วนะ ใครมา ยักษ์มา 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 ตาหลับตาหลับตาเสียงยักษ์มา ยักษ์มายักษ์มา ยักษ์เข้าบ้าน ยักษ์เข้าบ้านยักษ์เข้าบ้าน เฮ้ยยักษ์มาแล้วนอนหลับตาหลับตาหลับตา หลับตาแล้ว ยักษ์มาแล้วอย่ามาหาหนูนะ หนูกลัวแล้วนะ หนูกลัวแล้วอย่ามานะ จะนอนแล้วนะ น้องเพชรจะนอนแล้วจ้า อย่ามานะ นี่น้องเพชรเนี่ย น้องเพชรเนี่ย ขันเดียว นั่น แวบอีกแล้วไปกัดให้มันแวบจังไหนนี่ นั่น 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 แวบเลย เอ้ยหัวเหมือนสุกลูกกระโลด เออดอก อือหืออือหือคันเขียวอือหืออือหือ
เจ๊
ไหน ดูซิใครมา